ยอดบีแต่
นอกกากบาลนี่
โอ้ โห
หนัก เกี่ยวคนละข้างนี่
โอ้งานช้างเลยพี่น้อง
หนักไหมนะดูอ่ะ
โอ้หนักมากเลยนั่นนี่ ธรรมดาเขียวต้องมาถ่ายให้พี่พี่จะยกให้
เออยี่ฉันยกจนถึงรถแล้วมาบอกกันนะ
เดี๋ยวยก แบงล่างคืนก่อน
เดี๋ยวยกลงนี่แหละได้แน่นอน
ยี่ ไม่ใช่จริงหรอกให้เรายกมาก่อนเขายก
เออ
นั่งเล่นอย่างนี้นะลูกนะ ให้คิวอยู่เหรอ
สวัสดีครับคุณพ่อ
ให้น้องอยู่เนาะ
พ่อสวัสดีครับ
เออ
เขาก็เดินไปบ้านเรานะลูก
เงี้ยงไหนวะ
โอ้ได้งานแต่เช้าเลยคุณพ่อวันนี้
บ้านเขาก็เป็นลูกไง
<laughs>
ครับ
ได้งานแต่เช้าเลยนะคุณพ่อเนี่ย
ไม่มีอาการ2-3 วันแล้ว
บอก
ครับแต่ก็เกี่ยวก่อนอย่างนี้นะ
อ๋อ
เวลาขับไปมันล็อกอยู่เลย
นะ
ครับโอเคแต่สาย control ไม่น่าจะนั่นนะ
บอก
ว่าแต่ สักหน่อยมันก็นุ่มขึ้น
ไป
ไอคิวอยู่คิวได้มั้ยคือเดียว
เดี๋ยวตามไปที่บ้านนะ
ได้นั่งเล่น
ได้
เขาเดินไปบ้านเขาก็ไปดูลูกด้วย
ตรงนี้แหละ
เออ
แล้วไหนย่าจะโทรมาตามอีกวันนี้เป็นวัยรุ่นแอตตราด้วยวันนี้
ยะ
ไปนั่งเล่นเทเลก็ได้เกี่ยว
รุ่นแอตตราเจนสองนะ
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับผม
แล้วเนี่ยเป็นมอเตอร์ไซค์เหรอ
ก็
เดี๋ยวให้พ่อพี่มาหาเลยเด้อ
มาอยู่กับผมมงคลซาวดัมซิ่งไทยแลนด์นะครับ
เป็นวัยรุ่นแอตตราเลย
โอ้ ปั๊ม
พี่เดินตามไปช้ากัน
น้องบอกว่า
โทรศัพท์หรือ
ปั๊มมีปัญหานะตอนนี้ไปที่บ้านแล้ว
เนียนนะ
<laughs> พอดีวันนี้มาคิดว่าน้องลงเกี่ยวแล้วนะเมื่อเช้าอ่ะคลิปที่แล้วอ่ะเลยไม่ได้ตามมาเลยพอถ่ายคลิป เจ๊เขียวเสร็จตามมาอ้าว เห็นน้องถอดปั๊มอยู่ครับ น้องบอกว่าปั๊มมันล็อกอะไรยังไงหรอกเดี๋ยว ตอนนี้ถอดแล้วครับกำลังยกกลับบ้านไปรื้อที่บ้านนะ โอ้ ได้ของขวัญใหม่ปั๊บ อันเก่างอแงเลยไหม <laughs> ไป เดี๋ยวพาพี่น้องตามไปดูที่บ้านครับผม ถึงบ้านแล้วพี่น้องอาการมันเป็นยังไงนะตอนแรกนี่
มันล็อกพี่
เดินเดินไปแล้วมันล็อกบ่
control นะมันล็อกแข็งปั๊บอยู่เลย แบบมันดันก็ดันไม่ไปเลย control นะครับ แต่ผมว่าน่าจะเป็น ไอ้แหวนล็อกนิ้วนะ
บ่
ครับ มัน
โอ้โห
น่าจะแตกเพราะว่ามันเห็นเศษอยู่
นะ
ครับก่อนจะลงแล้วผมว่าเศษอะไรวะแต่คิดไม่ออก
อันนี้ทำเองเลยบ่
เห็นอยู่ในท่อน้ำมันกลับครับเดี๋ยวทำเองครับ
โอ้ทำเองกับคุณพ่อสองคนเลยนะ โอ้โหไม่ธรรมดานะพี่น้อง สุดยอดเลยครับ
เครื่องฉีดก็ไม่มีเครื่องฉีด จะเอาไปได้นะ
ฉีดอะไร
ฉีดน้ำเนี่ยฉีดล้าง
อ๋อ อ๋อบ่ฉีดพอนี่แจงสั้นบ่
เครื่องฉีดน้ำ เอาเครื่องฉีดไหมครับ
ไหน
เครื่องยิงยานะ
เออนั่นน่ะนั่นก็แรงอยู่ดิ
สตาร์ทไม่ติด
<laughs>
แหวนนี่ก็เสือกล็อกอีก
แบนสปริง
เอ้ย
แล้วต้องถอดตัวไหนดูอะ
ไม่เริ่มหมดเลย
รื้อหมดเลยนะโอ้
นะไปเลย หลุดแล้วหลุดแล้ว รวมถอดเลย
ลงของใครนะเขาตาจิตเหรอ
ไปจิต
อ๋อ ตาจิต
ทันได้ลงเลย <laughs> สู้ไปแต่เช้า
อันนี้ตอนลงจากเทเลอร์ป่ะ
ไม่มัน ลงจากเทเลอร์แล้วกำลังจะเดินไป
แล้วมันล็อกเลยนะ
นะครับ มัน control มันก็ดันไม่ไปมันแข็งปักเลย
บอก โอ้
กระดิกได้นิดเดียว
ดีไม่อยู่กลางถนนเนาะ
ครับคราวนี้ มันเดินหน้าไม่ไปแต่ว่าถอยหลังมันจะนิดหนึ่งถอยพอถอยได้
ได้นิดหน่อย
พอจะถอยได้
เข้ามันออกวะเนี่ย
ออก ก็เลยถอยมาก็เลี้ยวหมุนลงนา
อืม
แล้วพอถอดขา control ดับเครื่องถอดขา control ปุ๊บแล้วคราวนี้ก็ติดเครื่องอีก
อืม
ลองโยกเดินมันก็เดินนะคราวนี้เดินได้ปกติ
นะ
ใส่ control ปุ๊บ เดินนิดหน่อยล็อกอีก
บอก
ครับ แต่ว่า control นะเพิ่งเปลี่ยนใหม่เนาะสาย
อืมสายเพิ่งเปลี่ยนไหม
ผมโยกดูแล้วมันไม่ได้มีปัญหาหรอก
อืม
มันจะเป็นเหมือนอะไรไป
ขัดนะ
ขัดไว้ ไม่หมุนนะหมุนไหม
จับไว้ดิ จับเอาน็อตมาจับไว้
กุญแจก็ไม่มีถอด
นี่แหละ
กุญแจใหญ่นะ แน่น ไขควงเอาไขควงในกระเป๋า ไขควงนี่ง่ายหน่อย ต๊อกต๊อกเราก็ได้ เล่นมาแน่น ได้แล้วแน่น
ยะ ดูไปเหมือนจะไม่แน่นนะ
นี่ นี่เกลียวละเอียดนะ แน่นแน่น ออกไปแต่เช้าแล้ว
มาแต่เช้า
เหมือนเดิมแต่เช้าก็ได้งานนะฮะ
เหมือนเดิม
ถ้าออกไปสายมันไม่ได้งานนะ
<laughs>
อ๋อนี่มันแหวนนี่หวะ
เบนไม่ได้ใส่
เดี๋ยวมาดูคุณพ่อกับน้อง ถอดปั๊มหน่อยครับ
ใส่ถุงแล้วมันไม่ขาดอ่ะ
ว้า
โอ้มอไซค์นะ
ไปจอดไกลรถไหน
<laughs>
จริงเนี่ย
ว้า หนักมากนะ
แต่พวกขโมยขโมยได้นะ
อืม
หาดูบนรถเทรลเลอร์เนี่ยขโมยไปได้นะ
บอก
ใส่สองข้างนะแต่ก่อน ไม่ออกอีก
ว้าวเงียบเลย
บอออก แน่นแต่ปกติมันจะใส่แค่ฝั่งนี้ไป
บอก
ครับ
โอ้ ดูไม่ทัน
<laughs>
<laughs> เอามันตัวล็อกแค่นี้บ่
ครับแล้วก็ตัวล็อกแค่นี้นะ ด้วยตัวนี้มัน ไม่น่าจะเป็นไรนะ ซีนเขายังจะไปบ้านเก่าแล้วซีน <laughs> เดี๋ยวดราม่าเลย
เออดราม่า
<laughs> เอ้ยทำไมต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้
เออ
ถูกไหม
สูตรของสายันเองครับ <laughs>
ผมก็ไม่ค่อยรู้เหมือนกันเยอะ
ผมก็งูปลาปลา
แต่ผมเคยทำอยู่เขาก็สอนให้ทำอยู่แต่ก็
บอก
ไม่ได้เก่งไม่อะไรอย่างเงี้ยนะ
แต่พอทำเองได้อยู่เนาะ
ครับ
ปัญหาเบื้องต้น
ต้น ไม่ได้ติดขัดอะไร
เป็นไร เป็นอะไร
ไม่ไอ้
อ๋อ
ถอดออกได้ปิดได้ปะ
โอ้ตกใจหมดเลย
เดี๋ยวนี้ ยอดเลยดันเนาะ
เอาไม่ปิดเหรอ
ปิดลมอ่ะ
กลับปิดเลย ไม่ต่อได้อะไรรองเนาะ มีแบบนี้อันหนึ่งนะ
แล้วต้องถอดตรงไหนอีก
รองสองข้าง ไง
ไม่ได้เลย
อ่ะ
แค่จนคุ้ม
เจ๊เขียวมาแล้ว
ลูกมือช่างลูกมือช่าง
ลูกมือครับ นี่แหละ ทำกันอยู่2 คน 3 คนครับคุณพ่อนี่แหละ
ติดกันเจริญมานี่ กันเจริญเจริญ
เจ็ดนะ 17
ต้องไปพวงน้อย
ไปคงน้อยนี่เห็น
นี่
ขี้ดิน โอ้ขี้ดินไหม
มันไม่ออกตรงนั้นต้องไปพวงน้อยมา
ไม่ออกเลย
ว่าไปพวงน้อยเอาดิน หลุดมาตีปากคนฝั่งนี้หน่อย
จับเลยจับเลยจับดีๆเลย
เย่เย่เย่
โดนไปเลยนะ
แต่รู้ไหมว่ามันตั้งใจ
ไม่ได้
สาวว่าไปแต่ได้งานแต่เช้านะวันนี้ <laughs>
ได้งานจริง
นี่ก็ได้งาน
ได้งาน <laughs> ได้งานจริงเลย
ใหญ่เลยค่ะ
ได้งาน
งานของเทเลยนี้
อ๋อฝาข้างบนนี่มันก็แค่เดือยไปเกาะตัวเดียวนี่นะ
ครับแล้วก็ดัน น้ำมันด้วย นี่ก็มีรูน้ำมัน
นี่ก็ต้อง ใส่ปะเก็นใหม่
กินเก่า
กินเก่าอ่ะ
หมุนก่อนหมุนหาศูนย์กันเอ๊ะ
50
โน่โน่
อ๋ออ๋อ
เห็นไหมเอาดูดิดูดิเนี่ยมีอะไรเนี่ยดูเนี่ยมีลูกกลมๆแค่นี้นี่
อืม นี่เดือยมันนี่ นี่
นี่แหลมๆเนี่ยแค่นี้แหละ
เดือยทุกน้อยต้อง
นะ
ก็มีอะไรแค่นี้ไม่มีอะไรเห็นไหมบอกแล้วไม่เชื่อ
นะอันนี้มันคืออะไร โอ้ถ้าหายนี่
สว่าง
<laughs> นิดเดียวเอง
นี่แหละมันก็มีแค่นี้แหละ นี่ใส่ตรงนี้ดันตรงนี้แค่นั้นแหละ
โอ้
นี่เอานี่เขี่ยออกดิ
ถอดไวมากเลยไปไม่ทันเลยไหม
<laughs>
<laughs>
ไม่ซ้อมกันก่อนเลย
ไม่ซ้อมกันก่อนเลย
เอาล้างมัน
เอาออกเอาอะไรเขี่ยเอาออกหน่อย
น่าเดี๋ยวล้าง
เขี่ยออกปลายเลยอย่าไปเขี่ยแรงกันโดนตากันหรอก
อ๋ออันนั้นมันก็ เป็นลูกปืนว่ะ อันนี้มันคืออะไรเนี่ย
เพจนะ เพจยังนาอยู่เลยเพจเพิ่งจะเปลี่ยนนะ
อะไร เพจอะไรมงคลซาวดั้มซิ่ง
<laughs>
เพจมงคลซาวด์ดั้มซิ่ง
โน่ตุยเนาะ
ล้าง
แปลว่าสายันก็ เคยถอดเคยซ่อมอยู่นะ ใช่ไหม
ครับ
ถ้าไม่งั้นก็ไม่กล้ารื้อหรอกนี่
แต่ก็ไม่เก่งเท่าไหร่
แต่ก็ไม่เก่ง แต่ก็พอได้
พอได้
เอาดึงเลยนะดึง
ตอนไปอยู่อู่เขาก็ให้ทำก็ตอนเนี้ยเพิ่งจะ
แต่รีบจะเป็นทอดรีบนั่น
ได้ทำนี่แหละ
อืม
นี่เรือครั้งที่สอง
อืม
ตอนนั้นก็ถอดทำตอนนั้นก็ไม่ได้อะไร ถอดอีกฝั่งนี้
เข้าใจไหม
ขอลูกปืนตรงนี้หน่อยอยากลูกปืนนี่เลย
ก็กินใจไปแล้ว
อยากลูกปืนอีกบัดทีนี้ ลูกปืนนี่แหละเคาะยาก <laughs>
อืม ไปกินอะไรด้วย
โอ้ย
มีแจ้งจ้ะ
แหวนล็อกไอ้นี่เลยนะ
ผมไม่รู้เรื่องอะไรสักอย่างนะ <laughs>
เบอร์14โอเคครับ
มันงงเลยเล็บไม่ดำ
ปกติต้องล้างก่อนเนาะ
ครับ
ต้องฉีดอัดฉีดก่อนมั้
เครื่องฉีดเพิ่งจะไป
เครื่องฉีดไปแล้ว เครื่องฉีดกลับบ้านเก่าครับ
จากเรียตัวนี้
ไปหาเจ้าของเขาแล้วไปส่ง
อ๋อ
ทำให้เกมเลย
ฉีดจนหม้อน้ำแตกหมดเลย
ว้า
ไอ้เครื่องฉีดแ
<laughs> แรงเกินเครื่องฉีด
รงหู
แต่ถ้าขยันไปเอาก็ที่บ้านก็มีอยู่
บ้านพี่หนึ่ง
อืม
ไม่เอาติดรถมาด้วยเลย
เออ ถ้ารู้นะ ถ้ารู้ก็เอาที่รถมาอยู่
เดิมเมียในบาทไหน
ครับ
ก็รุ่นเดียวกันของเราแหละแต่ของเราไม่ทนเดียว
เยอะเริ่มทนเลย
บอก
แต่ของเกทนได้
ของตอนนี้น่ะตอนนี้โอ้โหไว้ตากแดดตากลมตากฝน
ทนอยู่ของเขาทนอยู่ของเรา
<laughs>
สามารถเปรถนอมจนโนเวียมทนกันมาทำเมีย
อืมนี่ ต้องใช้สมบุกสมบันนะถึงจะทนของอ่ะ
นั่นแหละของแกใช้ทิ้งขี้เหร่นะ
อืม
อืม
เปิดน้ำไว้ทั้งวันทั้งคืนก็มี
<laughs>
พุ่งอย่างนั้นเลย ก็ทนที่เป็นเลย
บอก
ยี่ห้อเดียวกันเลยนะ <laughs> แปลกไหม
เป็นเครื่องอัดฉีดไฟฟ้านะ
ครับ
อ่ะ
แปลกไหม
ก
แก็ใช้ไอ้ไว้ที่กระท่อม
คลิปนี้ก็ตามนี่แหละพี่น้อง
ตากแดด
สายัน มารื้อปั๊มครับผม เพราะว่าปั๊มมันล็อก ต้องรื้อดูข้างในครับว่ามันล็อกสาเหตุอะไรทำเองครับพี่น้อง นี่ครับ
ทำเองใช้เองไม่รู้จะคือไหม
<laughs> ทำเองใช้เอง ถ้าไม่ได้ก็
ก็ไปร้าน
ไปร้าน <laughs>
ไม่ได้
อันนี้ก็เอาวิชาของตัวเองมารู้ก่อนเนาะ
ไม่ได้ว่ากันดี
ทำไม่ได้คอยไปถึงร้านใช่ไหม
ไอตอนนั้นติดเครื่องไปมันทำแล้วประกอบไว้นานจระบีมันแข็ง ติดเครื่องไปมันวิ่งเลย
นี่นะ อ๋อมันวิ่งเองเลยบ่
วิ่งข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งไม่วิ่งขี้เกียจ
เออ
อีกข้างหนึ่งขยันวิ่งกระโดดใส่รถคนอื่นเลย
งั้นก็ บ่
ครับ
โอ้งั้นก็ต้องงั้น
รถในอูมันจอดหลายๆคัน
อ๋อทำที่อูนะ
ครับ มันกระโดดใส่รถคนอื่นเลยเอารถเกรดลากไว้
ถ้า บ่ บ่ ถ้างั้นก็ต้อง หนุนก่อนนะให้แท็กมันลอยดินอ่ะ
ตั้ง control นี่มันไอ้นี่ไปมันเดินหน้าไปนิดนึง
อ๋อ ถ้าไม่งั้นก็มีแต่หนุนแท็กก่อนเนาะให้มันพ้นดิน
ไม่เป็นไรแล้วนี่ก็ให้มันวิ่งไปในทุ่งนานั่น
เออนั้นอยู่ทุ่งนาไม่เป็นไร
แต่อยู่เทเลอร์นี่ก็น่ากลัว
<laughs> โอ้ดีมันไม่เป็นตอนอยู่บนเทเลอร์เนาะ
ครับ
เออ
ถ้า
ลงจากเทเลอร์มาเป็นเลยบ่
ครับ เหมือนกับตอน เรา
อ๋อ อันนี้ขนม
ขั้นเบี้ย
อ๋อ
อะไร
อ๋ออันนี้ตัวก่อนบ่
บาท
อ๋อนี่แปลว่าเคยถอดซ่อมมาแล้ว
บาท
โอ้ย
เยี่ย
ตั้งนานแล้ว
โอ้โห
ดูร้อยบาทอยู่
นี่พี่น้องดูอ่ะเนี่ยคุณพ่อทำเองนะ
ไม่ได้ใช้
ให้ตายสิ
ไม่ได้เอานั้นใส่นะ
นี่เขาเรียกว่าอะไรคุณพ่อเนี่ย
ไหน
เนี่ย
นิ้วเวียบัด
อ๋อนี่บอกที่เขาเรียกว่านิ้วมัน
บาท
แต่บล็อกมันรูดแล้วคุณ
นี่เพจเวีย อันนี้มอดถอยบ่มอดตะบ้านนี่
อันนี้ก็ของปั๊มนี้เลยบอก โอ้
เรียนออก
เอ๊ะมันอยู่ไหนวะไม่ใช่อยู่
ของเก่าอนุรักษ์ไว้
ของเก่าอ่ะอนุรักษ์ไว้โอ
ครับ จะได้เปิดเชี้ยงกง
อันนี้ก็เป็นครูด้วยนี่ทางนั้นอ่ะ
ยืนเบียร์
<laughs>
แม่ลูกปืนอยู่นี่
ทำมาแต่ครูเร็วเมนพูดถึงครูสองรอบแล้วเนี่ย
อืม
นี่
โอ้ยเหลือตัวหนึ่ง
อย่างนี้คนของโค เนี่ย
อันนี้คืออะไรครับ
อันนี้ตัวไอ้
เมื่อวานก็ได้กิน
ตีน โนเวียตีนไอ้เอ้ย
กินอะไร
ตีนกอเวีย
อ๋อ
พวกตีนมันอันนี้ดูจนขาด ถ้าไม่มีก็